ฝรั่งเศสหน่อยค่ะ อันนี้ฮันนีมูนถูก
ค่ะ
ฮันนีมูนรอบที่เท่าไหร่คะ
ไหมคะ
แพทเชื่อไหมคะว่าเป็นฮันนีมูนรอบแรกเลย
จริงเหรอ
รอบแรก
เห็นบอกว่าเป็นการพักผ่อนจริงๆของจริง
จริงมันเป็น ใช่ค่ะเพราะว่ามันมันติดค้างมาตั้งแต่คือฮันนีมูนอันเนี้ยมันแบบว่าถูกพูดคุยกันตั้งแต่ตอนแต่งงานแล้วค่ะแล้วก็พอดีว่าตอนนั้นเราแต่งงานไปเสร็จก็มีโควงโควิดแล้วก็มีลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี้มันก็เลยแบบติดค้างยาวมาแบบว่าเนิ่นนานสามสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยก็พอตอนนี้มารินเขาเริ่มแบบว่าโตเขาเริ่มแบบว่ารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปฝากมารินไว้ที่บ้านคุณตาคุณยายได้อย่างแบบสบายใจอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคเหมาะสมแล้วในการที่จะไปตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แพลน สถานที่ยังคงเหมือนเดิมไหมคะ แพลน สถานที่
ใช่ค่ะก็เป็นเป็น Southern France ค่ะก็คือเป็นที่ที่เราเหมือนแบบคุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะไปที่นี่เหมือนคุณไซก็เคยไปมาแล้วแหละแล้วเขาก็บอกว่าแบบที่นี่เขาเขาไปแล้วเขาชอบเขาอยากจะพาเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรแมนติกยังไงบ้างไหมคะไปกันสองคน
มันก็มันก็คือพักผ่อนแบบจริงๆเลยอะค่ะมันเหมือนแบบว่าคืออย่างสมมติว่าเวลาเราเราอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมีเรื่องลูกที่เราจะต้องพะวงต้องแบบว่าดูแลลูกคอยเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าพอเนี้ยพอเราเป็นสองคนเราเหมือนแบบอยากจะไปกินนู่นก็ไปอยากจะตื่นกี่โมงก็ได้อยากจะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแบบไม่ต้องคิดอะไรเผื่อเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเขาก็อยู่กับคุณตาคุณยาย happy มีความสุขดีอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบไม่ต้องห่วงเขาไปเลยอะไร
ความรู้สึกมันเปลี่ยน
สามีเปย์หนักไหมคะทริปนี้
ไม่นะเราไปพักผ่อนเลยแทบจะไม่ได้ช้อปปิ้งแบบช้อปปิ้งน้อยมากเลยอะเพราะว่าแบบคือแทบจะอยู่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบเมืองติดทะเลของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไปแบบพักผ่อนไปสบายๆไปหาอะไรทานอะไร
ไม่ได้ช้อปปิ้ง
ๆอืม
ความความรู้สึก
อย่างเงี้ย
จริงๆใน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 
มัน
สิบวันค่ะ
ในความเป็น mood ที่มันต้องเลื่อนมาจากคราวที่แล้วรู้สึกว่าแต่งเสร็จต้องฮันนีมูนเลยแต่พอมันเลื่อนมาเรื่อยๆมันยังมีอารมณ์ไหมหรือว่าเออ
feeling อะไร
feeling
เออ
ต่างๆ
มันแบบได้ไหมหรือว่า
ฟีลมันเปลี่ยนไปไหมถึงฟีลมันแบบ
ก็มีนะแล้วก็แบบว่าอยากจะไปสวีทนิดนึง
เออ <chuckles>
คู่รักแต่งงานใหม่ๆเออ
<laughs> ใช่ แล้วก็แบบว่าอยากจะแบบไปไปสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆเหมือนปกติแล้วเราแทบจะไม่ได้ไปไหนกันสองคนเลยมันจะแบบว่าไปกับครอบครัวบ้านพี่เซนต์บ้านมิวหรือว่าไปกับว่ามีลูกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แทบจะอาจจะน้อยมากไม่อาจจะไม่เคยเลยด้วยซ้ำตั้งแต่แบบแต่งงานมาน้อยมากเลยค่ะ
ทริปแรก
ใช่ที่แบบไปกันแบบสองคนนี้น่าจะเป็นทริปแรกเลย
แต่จริงๆมันมี moment อะไรที่จำจำไหมหรือว่า moment ที่โอ้เนี่ยแหละคู่รักเขาต้องมาเลยเออ feel feel
มิวว่ามันมันบรรยากาศทุกอย่างมันเหมือนมันสร้างง่ายสำหรับไปฮันนีมูนมากเลยนะ
เออ
ด้วยความที่มันแบบท้องฟ้าสวยอากาศเย็นกำลังดีแล้วก็แบบมีทะเลสงบนิ่งไม่มีใครมาสนใจเราคือคือคนที่นู่นก็แบบต่างคนต่างเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปเขาก็อยู่ของเขาไปอะไรเงี้ยเราก็อยู่ของเราไปมันเหมือนแบบมันไม่มีใครมาสนใจเราเลยอะ
เรื่องที่คุย
กลับมาจะได้ลุ้นข่าวดีไหมคะ
ก็ก็อยากจะลุ้นด้วยเหมือนกันค่ะ <laughs> มันก็มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราก็มีวางแผนไว้อะไรเงี้ยว่าเราอยากจะมีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
เออ มีไหมคะ? <laughs>
อันนี้วางแผนไว้ประมาณไหนอะคะ
อา
ก็ คือเราก็วางแบบไว้คร่าวๆนะว่าไม่อยากจะให้อายุห่างกับมารินเยอะ เพราะว่าเราก็อยากให้เขาเหมือนแบบเป็นพี่น้องเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนกัน
ใช่
อยากให้
แสดงว่าผู้หญิงผู้ชายก็ได้
จริงๆสำหรับมิวอะอะไรก็ได้ เพราะว่าพอมามีมารินมาใช่ไหมคะรู้สึกว่าโหผู้หญิงแบบ น่ารักมากเลยรู้สึกว่าแบบเขาเขาแบบโอ้โหเขาเราชื่นใจมากเวลาที่เขาทำอะไรหรือเราได้อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่า เออถ้าแบบเป็นผู้หญิงอีกคนก็เราก็แบบ happy มากๆเลยหรือถ้าเป็นผู้ชายก็โอเคก็จะได้ลอง เลี้ยงลูกผู้ชายดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่เซนเขาโอเคไหมครับเขาว่าไงบ้างถ้าเกิดเป็นแบบผู้หญิงด้วยกันอะไร
เขาโอเคนะคะ เขาก็คิดเหมือนมิวค่ะว่าเขา อยากจะแบบผู้หญิงคนหนึ่งก็แบบคือเขารู้สึกว่าเขาแบบรักมารินมากอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าคือถ้าอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอ่ะเขาก็คือ อืมไม่ติดอะไร happy มากอะไรอย่างเงี้ย อืม
ตอนนี้ผมมาแล้ว ผมเริ่มมาแล้ว
ผมเริ่มมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
เห็นเริ่ม
จริงๆระหว่างระหว่างก่อนหน้านี้มันมีบำรุงอะไรไหมหรือว่า
กังวล กังวลเหรอ
เออกิฟกิฟที่ซื้อเก็บไว้ได้ใช้หรือยัง
เออ
เริ่มได้ใช้บ้างแล้ว
เออ
แต่ว่าด้วยความที่มารินไม่ได้ติดตั้งแต่เด็กเพราะเดิม
อ่า
เออ
ไม่ชิน
ไม่มีไม่มี
จะดึงอยู่นั่นอ่ะ
แต่รำคาญ
ก็จะดึง <laughs> ติดได้แบบแป๊บหนึ่งดึงออก พอรู้ตัวดึงโกยออกแบบบางทีแบบติดเป็นเล็กๆเป็นสิบอันเลยนะ
เออ
รู้ตัวปุ๊บกวาดออกหมด <laughs> ก็รู้สึกว่าแบบเอ้าอุตส่าห์ร้อยผมมานะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่ได้ใช้เก็บอีก เพราะว่าลูกไม่ชอบติด
แต่แม่ก็อยากแฟชั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ลูกก็คือรู้สึกว่าแบบเราก็รอเวลาที่เราอยากจะติดกิ๊บให้เขามาแบบ
เออ
นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมัดจุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ วันนี้มันสามารถมัดได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ให้ความร่วมมือ
อ่า
มีเทคนิคยังไงไหมอย่างคนบอกว่าจมูกไม่มาก็จะดึงทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราดึงน้องผมไม่มา
ก็พยายามดึงก็พยายามสอนเขามารินดึงอย่างนี้นะดึงตาม <laughs> จะให้จมูกแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยบอกมารินดึงหน่อยแล้วก็ดึงบ้างไม่ดึงบ้างฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอเคนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
พี่มิวค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
กี่สี่โมงเสร็จสองขวบแล้ว
มีขวบแล้วนะ